สวัสดีครับ ช่องบักกุ้งสวัสดีครับ วันนี้นะครับผมได้เจ้าตัวนี้ครับ เป็นแบตเตอรี่ของ JBL Partybox นะครับหนึ่งหนึ่งศูนย์นะครับ รุ่นนี้เซลล์แบตเขาจะเป็นแบบนี้นะครับ รุ่นนี้ความพิเศษของรุ่นนี้จะไม่เหมือนรุ่นทั่วไปนะครับ บี เอ็ม เอส เขาจะเป็น Smart บี เอ็ม เอส นะครับ Smart บี เอ็ม เอส ก็คือ เอ่อมันจะมีสายพิเศษขึ้นมานี่ สองสายตรงกลางนี้นะครับ เป็นสายที่เอาไว้สื่อสารข้อมูลกับชิป ที่ติดอยู่กับ บี เอ็ม เอส นะครับ เพราะฉะนั้นเราจะใช้ บี เอ็ม เอส ทั่วไปในการเปลี่ยนไม่ได้เลยนะครับสำหรับ JBL Partybox นะครับไม่จะไม่ว่าจะเป็น หนึ่งหนึ่งศูนย์ นะครับ สามหนึ่งศูนย์ พวกนี้จะเป็น Smart บี เอ็ม เอส ทั้งหมดนะครับ รวมถึงของ JBL ของ Harman Kardon รุ่นใหม่ๆจะเป็น Smart บี เอ็ม เอส ทั้งหมดนะครับตอนนี้ เพราะฉะนั้นถ้า บี เอ็ม เอส พวกนี้เสียนะครับ เราจะต้องใช้ บี เอ็ม เอส แท้เท่านั้นนะครับ อันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะทดสอบว่า บี เอ็ม เอส เสียหรือไม่นะครับ ลูกค้าส่งมาให้ลองเปลี่ยนแบตนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราจะรื้อกันเลยนะครับ เซลล์แบตน่าจะเสียไปแล้วนะครับ ดูจากสภาพ ไม่น่าจะเหลือไฟแล้วเดี๋ยวผมจะรื้อนะครับรื้อออกมาเลย จะสอนเพื่อนด้วยนะครับ เบื้องต้นดูจากระบบตรงนี้นะครับ จากสายตาของผมนะครับ น่าจะเป็นระบบ เจ็ดจุดสอง ถึง แปดจุดสี่ โวลต์นะครับ ต่ออยู่ในระบบ สอง เอส สอง พี นะครับ ขนาน สอง อนุกรม สอง นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามารื้อกันเลยนะครับ จะเลือก บี เอ็ม เอส ก่อนนะครับ พอดีหัวแรงเพิ่งเสียบนะครับ ยังไม่ร้อนเลย โอเคครับ เดี๋ยวผมจะเอา บี เอ็ม เอส ออกมานะครับ เอา บี เอ็ม เอส มาใช้ต่อนะครับ โอเคกดออกมาแล้วหนีบเลยนะครับ เดี๋ยวเราค่อยสปอตเข้าไปใหม่นะครับ ใช่ครับ ต่ออยู่แบบ สอง เอส สอง พี จริงครับ อ่ะเซลล์เก่าไม่ได้ใช้นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งแยกทิ้งเป็นขยะอันตรายไปนะครับ คราวนี้ผมจะเอา บี เอ็ม เอส ตัวนี้นะครับไปใช้งานต่อนะครับ ก็ไม่มีอะไรพิเศษนะครับ ลักษณะการต่อของมันก็คือเราจะต่อ แบบเดิมนะครับ ก็จะเรียงแบบนี้นะครับ สอง เอส สอง พี นะครับ นี่นี่ผมจะใช้เว็บเซลล์ สามพันห้าร้อย มิลลิแอมป์ นะครับ ต่อขนาน สอง อนุกรม สอง นะครับ ก็จะกลายเป็นความจุ เจ็ด แอมป์อาว นะครับ เจ็ดจุดสอง ถึง แปดจุดสี่ โวลต์ เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็เอามาต่อกับ ชุด บี เอ็ม เอส ชุดนี้นะครับ บี เอ็ม เอส ชุดนี้ก็ไม่มีอะไรครับ ขั้วเขาจะเหมือนเดิมนะครับ B ลบ นะครับ B บวก แล้วก็ บี เอ็ม นะครับ บี เอ็ม ก็คือขั้วกลางนะครับ การต่อไม่ได้ต่างจากการแพ็คแบตเตอรี่อื่นๆนะครับ เพียงแต่ว่าเขาใช้ Smart บี เอ็ม เอส ในการควบคุม อ่ะมันก็จะเป็นจุดหนึ่งที่เราสามเราไม่สามารถจะโมหรือไปหาแบตมาทดแทนได้อ่าหา บี เอ็ม เอส มาทดแทนได้ง่ายๆนะครับ อืมเราต้องใช้ บี เอ็ม เอส ของแท้เท่านั้นนะ นี่ผมก็เลยจำเป็นต้องใช้ของเดิมเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันครับหลังจากที่ผมแพ็คแล้วประกอบกลับคืนไปจะสามารถใช้งานได้ไหมนะครับจ่ายไฟได้ไหม ต้องทำนะครับ เดี๋ยวผมจะเช็คแบตเตอรี่แต่ละเซลล์ก่อนนะครับว่า มาเท่ากันหรือไม่นะครับ ถ้ามาเท่ากันก็แพ็คได้เลยนะครับ ส่วนใหญ่เว็บเซลล์เขาจะ balance มาจากโรงงานนะครับ จะเท่ากันเป๊ะนะครับ สามจุดหกหก นะครับ หกหก หกหก นะครับ อ่าแบบนี้สามารถแพ็คได้เลยครับ แต่ถ้าไม่เท่ากันเราต้องขนานนะครับ หรือ balance มันนะครับ อ่าแบบนี้เราสามารถแพ็คได้เลยนะครับ เว็บเซลล์เขาจะดีอย่างหนึ่งคือ มาจากโรงงานปุ๊บนี่แทบจะเท่ากันทุกเซลล์แทบไม่ต้อง balance อะไรเลย นะครับ คือต่างกันน้อยมากนะครับที่ผมใช้มา อันนี้ผมก็จะวางรูปแบบเซลล์ตามที่กล่าวไปนะคือ สอง เอส สอง พี นะครับ อ่ะนี่ก็จะวางในรูปแบบ สอง เอส สอง พี เรียบร้อยนะครับ นี่ครับขนานสองนะครับ แล้วก็เอามาอนุกรมกันนะครับ คราวนี้ก่อนอื่นนะครับขั้วบวกนะครับ ผมจะทำการแปะขั้วกันช็อตก่อนนะครับ เนื่องจากว่าลิเธียมไอออนนะครับ บริเวณตรงนี้จะเป็นขั้วบวกนะครับ ส่วนตัว body เขาจะเป็นขั้วลบนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเอาฉนวนมากันด้านบนนะครับ เพื่อเกิดกรณีที่มันร้อนหรือว่ามันลัดวงจรอะไรที่เวลาที่เราใช้ไปนานๆนะครับ เราไม่รู้เนาะ บางทีพลาสติกพวกนี้มันอาจจะเสื่อมสภาพนะครับ ยังก็จะมีฉนวนพวกนี้คอยกันอยู่นะครับ ไม่ให้มันลัดวงจร เนาะอันนี้ก็จะแปะเอาไว้ครับ เสร็จแล้วเราก็จะทำการขนานก่อนนะครับ ขนานชุดนี้ขนานชุดนี้แล้วก็จับอนุกรมกันเดี๋ยวมาดูกันเลยครับ อ่ะอันดับแรกเดี๋ยวลองขนานกันครับ ผมจะ spot ขั้วลบกับขั้วบวก ไว้ก่อนนะครับอ่ะขั้วบวกครับ ขนานมันเข้ากันนะครับ ขนานแล้วจากนั้นนะครับ ตรงนี้จะเป็นการอนุกรมนะ อนุกรมผมก็จะพ่วงสี่เซลล์นะครับ เข้ากันเลย เลยมานิดนึงนะครับ เดี๋ยวตัดออก อนุกรมเลยนะครับ คราวนี้นะครับเดี๋ยวเรามาเช็ค confirm กันอีกทีนะครับว่าแต่ละเซลล์ แรงดันเป็นยังไงนะครับ confirm นะครับโดยปกติมันต้องเท่ากันเนาะเพราะเรา balance มาแล้วนะครับ สามจุดหกหก ครับชุดนี้ก็ สามจุดหกหก นะครับ แต่ละเซลล์แต่ละชุด สามจุดหกหก คราวนี้เรามาต่อที่รวมนะครับขั้วลบกับขั้วบวกอยู่ตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับจะเป็น เจ็ดจุดสามหนึ่ง ครับแบบนี้ต่อถูกต้องนะครับ เมื่อต่อถูกต้องแล้วนะครับอันดับต่อไปครับเดี๋ยวผมจะประกอบตัว ตัวนี้นะครับเข้ากับ บี เอ็ม เอส แล้วก็ test ดูครับว่าไฟมันออกไหม เนาะ รุ่นนี้นะครับ บี เอ็ม เอส เขาจะค่อนข้างใหญ่กว่าตัวแบตเนาะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องกะระยะนะครับโดยลองเอา แบตเตอรี่มาวางดูนะ ก็จะอยู่ประมาณนี้เนาะ แล้วเราก็ต่อขั้วมันออกมาเลยนะครับนี่ต่อขั้วนะครับฝั่งนี้ดูดีนะครับเป็นขั้วบวกนะครับฝั่งนี้เป็นขั้วลบ อ่ะเดี๋ยวใช้ตัวลวดนิกเกิลต่อออกมานะครับเพื่อที่จะเอาไป spot กับตัวเซลล์นะครับ ตรงนี้ไม่มีอะไรพิเศษมากนะครับเราแค่เชื่อมขั้วบวกขั้วลบเข้ากับ บี เอ็ม เอส ต่อมาเผื่อยาวๆไว้ก่อนนะครับขาดเกินยังไงแค่ตัดออกนะ ก็ spot ไปเลยครับ มาดูครับว่าสายที่เราเผื่อมามันเกินตรงไหนบ้างเราก็เล็มมันออกนะครับไม่ให้มันเกินตัว บี เอ็ม เอส ไปนะครับให้มันอยู่ใน scope ของ บี เอ็ม เอส นะครับจะได้แพ็คง่ายๆพวกลวดมันจะได้ไม่ล้นมาคราวนี้ผมก็ spot ตามขั้วเลยนะครับ ขั้วบวกขั้วลบก็ spot เข้าไปใน จุดของมันนะครับเดี๋ยวผมจะ spot ฝั่งขั้วลบก่อน นี่นะครับ ก่อนที่ spot ขั้วบวกนะครับเดี๋ยวเรากะระยะอีกทีหนึงนะครับว่าได้ตามระยะที่เราวัดไว้อ่ะโอเคได้ครับ อันนี้ก็ spot ขั้วบวกนะครับ ตรงนี้เราอาจจะเอาพวก เทปแบบนี้มาแปะอีกรอบนึงนะครับเผื่อว่าลวดมันไปโดนวงจรด้านบน ป้องกันเอาไว้นะครับอาจจะไม่โดนก็ได้นะครับแต่ว่าปลอดภัยไว้ก่อน เสร็จแล้วจุดนี้นะครับเป็นจุดที่เราต้อง ต่อ บี เอ็ม เอส ลงมาหาขั้วด้านล่างนะนี่จุดนี้ นี่ครับ จุดนี้เป็นจุดแรงดัน สามจุดสอง ถึง สี่จุดสอง โวลต์นะ เราจะต้องเอาตัวนี้มาต่อนี่นะครับเดี๋ยวผมจะ spot สายแยกมาแล้วก็เชื่อมตัวนี้เข้านะครับ กันช็อตครับเดี๋ยวแปะกันช็อตอีกนิดนึงนะครับเพราะว่าสายนี้จะต้องลากผ่าน กันไว้นะครับ แล้วแปะฉนวนนิดนึงนะครับก่อนที่ผมจะเชื่อม ก็จะประมาณนี้ จากนั้นผมจะใช้กาวนะครับ ยึดอีกรอบหนึ่งนะครับ แล้วก็ ตรงนี้เป็นสาย เอ็น ที ซี นะครับ เราจะต้องแปะกลับไปที่ตัวแบตเตอรี่นะ เดี๋ยว กาวมันดึงออกนะครับ เดี๋ยวเอาตัวนี้ยึดไว้ก็ได้ ตรงนี้จะเป็นเซ็นเซอร์ที่จับอุณหภูมิ จับอุณหภูมิตัวแบตนะครับ แปะเอาไว้นะครับ ประมาณนี้นะครับ หลังจากนั้นตรงนี้ก็ต้องแปะอีกรอบนึง เพื่อจะเอายึดสายไฟให้มันไม่เคลื่อนไหว เดี๋ยวสปอตขายื่นออกมาจะได้เชื่อมง่ายๆนะครับ วัดกีเข้าเลยครับ อ่ะคราวนี้เรามา test กันครับ แค่นี้ก็น่าจะเรียบร้อยเนาะผมต่อ วงจรเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวแปะที่ขั้วให้มันเรียบร้อยนิดนึงนะ เอาหมดพอดี อ่ะคราวนี้เดี๋ยวผมจะ test ก่อนนะครับ ตอนนี้ผมยังไม่ ไม่ได้ reset บี เอ็ม เอส เนาะ มาลองวัดดูก่อนครับว่าไฟออกมาไหม ไฟไม่ออกนะครับ เห็นไหมเพื่อนเห็นไหม เดี๋ยวผมจะลอง reset ก่อนนะครับ ผมจะ reset ด้วยวิธีทั่วไปก่อนนะครับ ก็คือ ใช้ตัว ขั้ว P ลบนะครับ ไปจ้ำกับ ตัว B ลบนะครับ เพื่อจะ reset บี เอ็ม เอส นะครับ ไม่รู้จะได้ผลไหม ก็เป็นครั้งแรกของผมเหมือนกันนะครับ ที่ใช้กับที่ลองรุ่นนี้นะครับ เดี๋ยวเราดูกัน เดี๋ยวผมเอาตัวนี้ใส่เข้าไปนะครับ เดี๋ยวลอง reset ดูนะครับ อันนี้ B ลบนะครับ P ลบคือสายดำเราลองดูกัน test ไปพร้อมกับผมเลยนะครับ สายไฟเล็กไปนิดนึงครับ เดี๋ยว ใช้อันนี้ก็ได้ ระวังนะครับดูนะครับ B ลบนะ B ลบ ผมแช่ไว้เลย จำแล้วนะครับเดี๋ยวลองดูว่ามันจะกลับมาทำงานไหม ดูครับ ไปขึ้นหรือเปล่านะครับ ไม่ขึ้น รีเซ็ตไม่ขึ้นนะครับ เซตไฟไม่ออกตรงนี้นะครับเดี๋ยวจะลองดูวัดตรงนี้ก่อนว่ามันปกติไหมนะครับ ตรงนี้ออกปกตินะครับ ออกปกติเลย แต่ปลายทางเนี่ยไม่ออกนะครับ แบบนี้ไม่รู้ บี เอ็ม เอส ล็อกอะไรไว้หรือเปล่านะครับเราไม่รู้นะเดี๋ยวผมขอหาข้อมูลเพิ่มเติมนะปลายสายไม่ออกนะครับ ไม่มีไฟออกเลย รีเซ็ตด้วยวิธีการเอา P ลบไปจ้ำกับ B ลบนะครับ บี เอ็ม เอส ผมไม่ทำงานเนาะเดี๋ยวผมจะกระตุ้นโดยการป้อนไฟ แปดจุดสี่ โวลต์เข้าไปนะครับอันนี้ผมต่อเข้ากับ power supply นะครับแล้วก็เอามาต่อเข้านะครับเราลองดูครับว่ามันจะชาร์จได้ไหมผมจะลองกระตุ้นด้วยวิธีนี้นะครับ โอเคครับกระแสเข้านะครับมันทำงานนะครับ อ่ะ ทำงานแล้วครับ อ่ะเดี๋ยวลองผมลองวัดไฟดูเนาะ มันการรีเซ็ตมันก็ไม่เหมือน บี เอ็ม เอส ทั่วไปด้วยนะครับอันนี้ผมป้อนไฟเข้าเนาะ เพื่อนจะเห็นในหน้าจอนะครับเดี๋ยวผมจะพยายามให้ดูนะเนื่องจากโต๊ะช่างก็ไม่ได้ใหญ่นะครับคับแคบ นี่ครับไฟเข้าแล้วครับโอ้โหรีเซ็ต บี เอ็ม เอส แปลกด้วยครับไม่เหมือน ไม่เหมือนปกตินะครับ หลังจากที่ผมรีเซ็ต บี เอ็ม เอส แล้วนะครับผมปิด ตัว power supply ผมที่จ่ายไฟ แปดจุดสี่ โวลต์จากนั้นผมวัดดูอีกทีนึง มันทำงานไหมนะครับ อ่าทำงานครับไฟมาแล้วนะครับ ต้องป้อนไฟ แปดจุดสี่ โวลต์เข้าชาร์จนะครับ บี เอ็ม เอส ทำงานนี่ไฟจ่ายออกแล้วครับ จ่ายออกแล้วครับโอเครู้รู้วิธีรีเซ็ตรุ่นนี้นะครับแสดงว่า บี เอ็ม เอส ปกติครับเปลี่ยนแค่เซลล์ก็น่าจะหายครับรุ่นนี้ครับโอเคเดี๋ยวผมจะห่อแบตเตอรี่นะครับแล้วก็จะส่งกลับให้ลูกค้าแล้วครับใช้งานได้แล้วครับแบบนี้โอเค เรียบร้อยครับขอบคุณที่ติดตามรับชมช่องบักกุ้งครับสวัสดีครับ